สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับสู่สาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight สถานการณ์ของเขมรตอนนี้กำลังโดนประชาคมโลกกำลังรุมกระทืบ ตอนนี้เรียกได้ว่ากระอักเลือดสุดๆ ล่าสุดเกาหลีใต้เตรียมยึดทรัพย์แล้วครับ หลังจากที่สหรัฐกับอังกฤษประกาศคว่ำบาตร Prince Group และ Huione Group ไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ตอนนี้เกาหลีใต้ประกาศเตรียมเดินตามทันที รัฐบาลโซลไม่รอช้า สั่งหน่วยข่าวกรองทางการเงิน FIU ภายใต้คณะกรรมการบริการทางการเงิน เอฟ เอส ซี ตรวจสอบเส้นทางเงินของเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ ที่โยงถึงกัมพูชา โดยเฉพาะบริษัทที่มีสัญชาติจีนแฝงอยู่ในระบบ แหล่งข่าวในโซลเผยว่า FIU และสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้หารือกับกระทรวงการต่างประเทศเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม เพื่อกำหนดให้ Prince Group และ Huione Group เป็นนิติบุคคลต้องห้าม Restricted Entities ผลคือ หนึ่ง. ทรัพย์สินทั้งหมดในเกาหลีใต้จะถูกอายัด สอง. การโอนเงินทุกช่องทางจะถูกบล็อก สาม. แม้แต่คริปโตเคอเรนซีที่ใช้หมุนในตลาดเอเชียก็จะถูกปิดลูปธุรกรรม หรือพูดง่ายๆคือ จากนี้เงินสกปรกจะไม่มีที่ไหลเข้าโซลอีกต่อไป โซลเอาคืนหลังคนเกาหลีถูกลักพาตัวในกัมพูชา ไฟมันลุกจากความเงียบที่นานเกินไปของกัมพูชา เกาหลีใต้ไม่ทนอีกแล้ว หลังจากปี สองพันยี่สิบห้า มีรายงานพลเมืองเกาหลีหลายสิบคนถูกล่อลวงไปกัมพูชาผ่านโฆษณาหางาน นักลงทุน คริปโต และสุดท้ายถูกขายเข้าค่ายสแกม บางคนถูกทุบ ถูกไฟช็อต ถูกบังคับทำงานหลอกเงินคนชาติเดียวกัน หนึ่งในเจ้าหน้าที่ FIU พูดตรงๆกับสื่อ Korea Times ว่า เราจะไม่ยอมให้เกาหลีใต้กลายเป็นแหล่งฟอกเงินให้พวกค้ามนุษย์ต่างชาติในกัมพูชาอีกต่อไป นี่แหละคือเสียงประกาศเอาคืนของโซลที่แรงยิ่งกว่าทุกแถลงการณ์ทางการทูต เครือข่ายในโซลออฟฟิศบังหน้ากลางกังนัม สิ่งที่ทำให้ตำรวจเกาหลีของขึ้นไม่แพ้กัน คือการพบว่ามีบริษัทลูกของ Prince Group เปิดอยู่ใจกลางกังนัม ชื่อว่า Kingsman Real Estate Group ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บนกระดาษดูเหมือนบริษัทอสังหาริมทรัพย์ แต่ข้อมูลสืบสวนพบว่ามันอาจเป็นออฟฟิศบังหน้าสำหรับสรรหาคนเกาหลีและแรงงานเอเชียไปขายต่อที่กัมพูชา ตำรวจโซลยืนยันว่าบริษัทนี้ถูกตรวจสอบอย่างเข้ม เพราะมีบุคคลเชื่อมโยงกับขบวนการหลอกลงทุนออนไลน์ที่อยู่ในสีหนุวิลล์ ยูแจสัง ผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถึงขั้นพูดต่อรัฐสภาเองว่า เรากำลังพิจารณาเปิดคดีอาญาอย่างเป็นทางการ หากพบความเชื่อมโยงระหว่างสาขาในเกาหลีกับองค์กรอาชญากรรมในกัมพูชา ท่านผู้ชมครับ ข่าวนี้เหมือนฟ้าผ่ากลางพนมเปญ เพราะก่อนหน้านี้ Prince Group เคยคิดว่ารอดแน่ หลังเฉิน จื้อประธานบริษัท หนีออกจากประเทศได้ก่อนโดนฟ้อง แต่ตอนนี้เขากลายเป็นคนไร้แผ่นดิน สหรัฐขึ้นบัญชีดำ อังกฤษปิดทางการเงิน และเกาหลีใต้กำลังจะอายัดสินทรัพย์ในสู่ คนในวงการการเงินเอเชียถึงกับพูดว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของระบบฟอกเงินไซเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน เพราะอย่าลืมครับ กัมพูชาไม่ได้มีรายได้จากการส่งออกเท่านั้น แต่มีเงินเงามหาศาลที่หล่อเลี้ยงระบบการเมืองผ่านธุรกิจพวกนี้มาตลอด เส้นทางเงินเถื่อนจากสีหนุวิลล์ถึงกังนัม ในขณะที่กัมพูชาพยายามสร้างภาพว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางการลงทุนใหม่แห่งอาเซียน แต่เบื้องหลังตึกสูง และโครงการอสังหาริมทรัพย์หรูที่เห็นในพนมเปญกับสีหนุวิลล์กลับเต็มไปด้วยออฟฟิศหลอกลวงคนทั้งโลก ตั้งแต่เกมคริปโต Forex ไปจนถึงแพลตฟอร์มปลอมที่ใช้ขโมยข้อมูลการเงิน รายงานจากหน่วยงานข่าวกรองการเงินเอเชียระบุว่า Prince Group และ Huione Group คือ สอง โครงสร้างหลักของอาณาจักรฟอกเงินไซเบอร์ โดยใช้วิธีหมุนเงิน สาม ชั้น หนึ่ง ชั้นแรกใช้บริษัทอสังหาริมทรัพย์ หรือโรงแรมเป็นช่องทางหมุนเงินสด สอง ชั้น สอง ส่งต่อไปยังแพลตฟอร์มออนไลน์ในรูปของโฆษณาการลงทุนปลอม สาม แต่งเป็นคริปโต และโอนออกนอกประเทศ ผ่านบัญชีที่ตั้งในจีน ฮ่องกง และตอนนี้เกาหลีใต้
ที่น่าตกใจคือ เครือข่ายนี้มี call center ฟาร์มมากกว่า สี่ร้อย แห่งในกัมพูชา โดยเฉพาะในจังหวัดสีหนุวิลล์ กัมปอต บันเตียเมียนเจย และปรัตบอง หลายแห่งตั้งอยู่ใกล้ฐานทัพหรือจุดตรวจของทหาร เรียกว่าสแกมในร่มธงชาติแบบไม่เกรงใจโลกเลยก็ว่าได้
สแกมพูชา คือเครื่องจักรดูดเงินระดับโลก ข้อมูลจาก เอฟ บี ไอ ระบุว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสี่ เงินจากขบวนการ Pig Butchering Scam ที่ไหลผ่านกัมพูชา มีมูลค่ามากกว่า ห้าจุดห้า แสนล้านบาทไทย โดย หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเหยื่อเป็นชาวอเมริกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนเกาหลี ที่เหลือคือคนจากญี่ปุ่น สิงคโปร์ และไทย ทุกครั้งที่มีคนสูญเงินจากแอปปลอม เงินส่วนหนึ่งจะไปโผล่ในบัญชีของ Prince Bank หรือ Huione Pay ธนาคารในเครือของสองกลุ่มนี้ แล้วจึงหมุนเข้าตลาดอสังหาและการพนันในพนมเปญอีกที พูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ คนถูกหลอกในโซลแต่เงินไปสร้างคอนโดหรูในพนมเปญ เฉิน จื้อ เบื้องหลังจักรวรรดิเงินเทา ชื่อของเฉิน จื้อกลายเป็นเหมือนปีศาจในชุดสูทของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชายคนนี้เริ่มต้นจากนายหน้าจีนที่มาซื้อที่ดินในพนมเปญช่วงปี สองพันสิบ แต่ใช้เวลาไม่ถึง สิบ ปี กลายเป็นเจ้าพ่อกลุ่มทุนใหญ่ที่สุดของกัมพูชา ภายใต้เครือข่าย Prince Holdings Group ที่มีบริษัทลูกกว่า ร้อย แห่ง เขาได้รับสัญชาติกัมพูชาจากคำสั่งพิเศษของฮุนเซน และมีภาพถ่ายคู่กับผู้นำเขมรหลายครั้งในงานการกุศล แต่ในอีกด้านหนึ่ง เฉินคือหัวเรือใหญ่ที่จะตั้งเครือข่ายค่ายแรงงานหลอกลวงทั่วประเทศ เอฟ บี ไอ กับกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ หรือ DOJ ระบุชัดว่า เฉินจื้อและ Prince Group เป็นผู้จัดหาแรงงานเอเชียหลายร้อยคนให้ทำงานหลอกลวงออนไลน์ มีทั้งชาวจีน เวียดนาม เมียนมา และเกาหลีใต้ คนที่หนีออกมาได้เล่าว่า เราทำงานวันละ สิบแปด ชั่วโมง ถูกตบตีและไฟช็อต ถ้าไม่ยอมหลอกคนต่อ คำให้การนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นให้อเมริกาและอังกฤษ เปิดคดีค้ามนุษย์ข้ามชาติเต็มรูปแบบ และตอนนี้เกาหลีก็พร้อมเข้าร่วมวงแล้ว
Huione Group เครือข่ายคู่ขนานที่โยงถึงจีนแผ่นดินใหญ่ อีกฟากหนึ่งของระบบเงินเทา คือ Huione Group บริษัทที่หลายคนเรียกว่าแฝดปีศาจของ Prince Group ทั้งคู่แบ่งบทกันทำ Prince ดูแลฝั่งอสังหาและภาพลักษณ์สะอาด ฮุยโอนคุมฝั่งการเงินออนไลน์ แอปโอนเงิน และคริปโต ฮุยโอนเพย์ถูกใช้เป็นช่องทางหลักในการโอนเงินหลอกลวง โดยมีข้อมูลว่าบริษัทนี้เชื่อมกับฮุยโอนการันตี และฮุยโอนอินเตอร์เนชั่นแนลแบงก์ที่เปิดในพนมเปญและสีหนุวิลล์ โดยมีผู้บริหารจีนเป็นเจ้าของ หลังอังกฤษและสหรัฐประกาศ sanction ฮุยโอนพยายาม rebrand ตัวเองใหม่เป็นบริษัทเทคโนโลยี แต่สื่อเกาหลีอย่างยนฮับและ Korea Times ขุดเจอว่าบริษัทลูกของฮุยโอนหลายแห่ง ยังคงเคลื่อนไหวในตลาดเอเชีย รวมทั้งในโซลและปูซาน เกมนี้ไม่ใช่ธุรกิจ แต่มันคือสงครามเงา เจ้าหน้าที่เกาหลี คนหนึ่งให้สัมภาษณ์แบบไม่เปิดเผยชื่อว่า เรากำลังเห็นการสู้รบในโลกการเงินเงา ที่อาจใหญ่กว่าอาชญากรรมไซเบอร์ทุกคดีที่ผ่านมา
สิ่งที่น่ากลัวคือ กัมพูชากำลังใช้ระบบเศรษฐกิจสีเทาเป็นเสาหลักของประเทศ ในขณะที่รัฐบาลปฏิเสธความรับผิดชอบ โดยอ้างว่าเป็นการกระทำของเอกชน แต่หลักฐานจากต่างประเทศกลับชี้ว่า หลายค่ายตั้งอยู่ในพื้นที่ควบคุมของทหารและตำรวจท้องถิ่น เรียกได้ว่าสแกมพูชา มันไม่ใช่เรื่องของเอกชน แต่มันคือเครื่องจักรของรัฐเงา
สหรัฐ อังกฤษ เกาหลีใต้ ปิดล้อมกัมพูชา ถ้าเปรียบโลกการเมืองเป็นกระดานหมากรุก กัมพูชาตอนนี้คือเบี้ยที่ถูกบีบจนหลังชนมุมกระดาน เพราะไม่ใช่แค่โดนหนึ่งประเทศกดดัน แต่โดนสามค้อนโลหะจากตะวันตกและตะวันออกพร้อมกัน สหรัฐ ค้อนแรก ฟ้องเฉินจื้อและขึ้นบัญชีดำ Prince Group อังกฤษ ค้อนที่ สอง ปิดทางการเงินฮวยโยน และบริษัทลูกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก แห่ง เกาหลีใต้ ค้อนที่ สาม เตรียมอายัดทรัพย์สินและเปิดคดีฟอกเงินในประเทศ
นี่คือสิ่งที่สื่อเกาหลีอย่าง Korea Times เรียกว่า The Tri-Hammer Effect: Western and Asian Financial Strike on Cambodia นี่คือสัญญาณที่ทำให้สื่อเกาหลีพาดหัวว่าโซลไม่ใช่เพื่อนพนมเปญอีกต่อไป
ในวงการข่าวระหว่างประเทศ เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า The Fall of the Scam Kingdom การล่มสลายของอาณาจักรสแกมพูชา หลังจากสามค้อนสหรัฐ อังกฤษ เกาหลีใต้ กระแทกลงพร้อมกัน โลกธุรกิจในพนมเปญถึงกับสะเทือนตั้งแต่ตึกชั้นล่าง ยันเพนท์เฮาส์ สกุลเงินเรียวอ่อนค่าทันที สามเปอร์เซ็นต์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง บริษัทอสังหาหลายแห่งหยุดก่อสร้างกลางอากาศ และคนต่างชาติเริ่มทยอยหนีออกจากประเทศ
กัมพูชาในสายตาโลก จากสิงคโปร์แห่งใหม่สู่ค่ายสแกมแห่งเอเชีย สิบ ปีก่อน ฮุนเซนพูดบนเวทีว่ากัมพูชาจะกลายเป็นสิงคโปร์แห่งอาเซียน แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า โลกกลับมองว่ากัมพูชากำลังกลายเป็นเมียนมาฉบับไซเบอร์ ประเทศที่เต็มไปด้วยค่ายแรงงานเถื่อน องค์กรค้ามนุษย์ข้ามชาติ และรัฐบาลที่ยังปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็น ตอนนี้แม้แต่เพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ลาว และไทย ยังเริ่มเข้มงวดกับการค้าชายแดน เพราะกลัวเงินสกปรกไหลข้ามแดน ในสายตาโลก กัมพูชากลายเป็นจุดแดงบนแผนที่อาชญากรรมไซเบอร์ ไม่ต่างจากโซมาเลียในยุคโจรสลัด
ผลการโดนคว่ำบาตรไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แต่มันคือความเชื่อมั่นระดับชาติที่หายวับไปพร้อมกับเงิน ระบบการเงินกัมพูชาเริ่มสั่นคลอน เพราะธนาคารต่างชาติไม่กล้าทำธุรกรรม นักลงทุนถอนเงินออก และบริษัทเทคโนโลยีเริ่มย้ายฐานออกไปเวียดนามกับไทย หลายคนบอกว่าเงินยังหาใหม่ได้ แต่ในโลกความจริง ความเชื่อมั่นหาใหม่ยากกว่าเงิน และนี่คือสิ่งที่กัมพูชากำลังจะเรียนรู้ด้วยราคาที่แพงที่สุด ในขณะที่เพื่อนบ้านวุ่น ไทยกลับกลายเป็นศูนย์กลางของความน่าเชื่อถือ กองกำลังบูรพา กองทัพภาคที่ หนึ่ง กองทัพภาคที่ สอง และฝ่ายความมั่นคง ยังคงเฝ้าชายแดนแน่นหนา ทั้งปราบแรงงานผิดกฎหมาย และปิดช่องทางฟอกเงินข้ามแดน แม้ไทยจะถูกกัมพูชากล่าวหาในบางช่วง แต่สุดท้ายโลกก็เห็นว่าใครคือประเทศที่รักษากติกา เพราะไทยไม่เคยเปิดพื้นที่ให้ค่ายสแกม ไม่เคยยอมให้คนไทยถูกขายข้ามแดน และยังร่วมมือกับประเทศพันธมิตร ทั้งเกาหลี ญี่ปุ่น สหรัฐ ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลอาชญากรรมไซเบอร์ นี่คือสิ่งที่ทำให้ไทยได้เครดิตทางการทูตโดยไม่ต้องออกแรงมาก ในขณะที่กัมพูชากลายเป็นจำเลยของภูมิภาค
กัมพูชากำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศที่ยอมให้เงินสกปรกเข้ามา มันจะกัดตัวเองจนล้มทั้งระบบ เพราะตอนนี้รัฐบาลกัมพูชากำลังใช้เงินเทาเลี้ยงระบบขาว แต่พอถูกตัดแหล่งเงิน ระบบขาวก็พังตาม เหมือนคนที่ฉีดสารเร่งโตเข้าร่างกาย จนกล้ามบวมแต่หัวใจหยุดเต้น และที่น่าคิดที่สุดคือ แม้ฮุนมาเนตจะพยายามวางตัวเป็นผู้นำรุ่นใหม่ แต่เขาก็ยังไม่กล้าปิดค่ายสแกมที่อยู่ในอาณัติของกองทัพ โลกวันนี้ไม่ได้ต้องการให้กัมพูชาคุกเข่า แต่ต้องการเห็นความจริงใจและการยอมรับว่าขบวนการสแกม คือโรคร้ายที่ฝังรากในประเทศจริง ๆ แต่ถ้ารัฐบาลยังเลือกปกป้องคนผิด สุดท้ายประเทศก็จะกลายเป็นเงาของอาชญากร และเมื่อถึงวันนั้นคำว่ากัมพูชาจะไม่มีค่าในตลาดโลกอีกต่อไป ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศ แต่มันคือภาพสะท้อนของยุคสมัย ยุคที่โลกเริ่มไม่ทนกับความเทา และเริ่มแยกขาวดำให้ชัด ประเทศไทยของเราอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่เรายังมีเกียรติในสายตาโลก ยังยืนอยู่บนหลักกฎหมาย และไม่ขายวิญญาณให้เงินสกปรก และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ตอนนี้ไม่ใช่ไทยที่ต้องอาย แต่เป็นเขมรที่ต้องกลืนเลือดตัวเอง และนี่คือเรื่องราวของกัมพูชาในเช้านี้ หากท่านชื่นชอบข่าวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ